สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญของพัทลุงสักเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นท่านเป็นเจ้าเมืองของพัทลุงนะฮะ พญาทุกขราชนะฮะ เหรียญนี้ดีไซน์ตอนที่ท่านยังเป็นพระมหาช่วยอยู่นะครับ ก่อนที่จะสึกออกมาช่วยรบ แล้วก็ป้องกันแผ่นดินไว้นะครับ ในยุคนั้นนะครับ เหรียญนี้มีประสบการณ์เหนียวด้วยนะ อ่า ตามที่เคยอ่านเจอมานะครับ เดี๋ยวแกะจากซองก่อนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะเป็นเหรียญรูปไข่นะ ครึ่ง องค์นะครับผมเนี่ยนะฮะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นรูปของ ท่านพระมหาช่วยวัดป่าลิไลนะครับ วัดป่าลิไลจังหวัดพัทลุงนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ ตอนนั้นเนี่ยทางจังหวัดได้ สร้างอนุสาวรีย์พญาทุกขราชนะครับ ก็เลยทำดีไซน์ออกมาเป็นสองแบบนะฮะ เป็นเหรียญแบบที่เป็นหน้าท่านแบบนี้นะครับ เป็น พระมหาช่วยเนี่ยนะอยู่ด้วยนะครับ เหรียญหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมเพื่อนเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นพระมหาช่วยเนี่ยนะครับ มองเห็นไหมเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่าเนี่ยนะครับ พระมหาช่วยนะ เนี่ยนะวัดป่า วัดป่าลิไลนะฮะ สะกดอาจจะยากนิดนึงเห็นไหมลออิลิ เนี่ยนะฮะแล้วไลเขียนอย่างนี้นะครับ พัทลุงนะฮะ ตอนนั้นออกมาดีไซน์มีสองเหรียญนะฮะ แต่ยันด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ยันจะเป็นแบบ ค่อนข้างจะเป็นเหมือน เนี่ยนะฮะ ตื้นๆนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าจะเอาอีกเหรียญที่เป็นดีไซน์เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของพญาทุกขราชมาถ่ายให้ดูทีแล้วกันนะครับ วันนี้ดูเหรียญนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูด้านหน้ากันนะครับ ดูเริ่มจากห่วงกันแล้วกันนะครับเพื่อน กล้องไม่ค่อยซูมเลย เนี่ยนะฮะ ของก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ปวดตานิดนึงนะครับ โทษทีนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรอยเจาะปิ้นมานะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูตรงหน้าของหลวงพ่อหน่อยนะครับ ตอนแรกท่านบวชอยู่นะครับ แล้วก็สึกออกมานะครับ หลังก็เลยรับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนะครับ เพราะทำความดีความชอบนะ ปกป้องเมืองพัทลุงไม่ได้นะครับ จากน่าจะเป็นพม่านะครับ ในยุคนั้นนะ เนี่ยนะครับ พระมหาช่วย นะ ลองซูม เนี่ยนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผิวเดิมๆไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูสักนิดก็ได้นะครับเพื่อจะเห็นเนาะเนี่ยนะครับดูเม็ดตานะครับเพื่อน เม็ดตาเล็กๆข้างในนะ ตรงขอบตาก็จะเป็นแบบสองชั้นนะฮะ ริมฝีปากประมาณนี้นะครับ ดูตัวฟอนต์นะครับนี่นะฮะ พระมหาช่วยนะครับ นี่ละพัทลุง ด้านหลังจะเป็นยันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนตื้นๆนะ เป็นเหรียญที่ยันข้างหลังนี่ค่อนข้างตื้นนะเห็นไหมฮะ เส้นเล็กๆละเอียดละเอียดตื้นๆนะครับ นี่นะฮะ ยันก็เป็นตัวประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ มีอักขระเป็นตัวเลขเยอะเลยนะฮะ เนี่ยนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูนี้ละกันนะโอเค เนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่นะตัดฉีกๆหน่อยนะครับไม่ได้ขาดซะทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ ไม่ได้ขาดซะทีเดียวนะครับเนี่ยนะ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเป็นรอยฉีกชัดเจนเลยนะ เนี่ยนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะถ้ามีโอกาสลองหามาใช้ดูนะครับมีประสบการณ์ เหมือนประมาณแบบโจรตามมายิงใครสักคนเนี่ยนะแล้วก็ปรากฏว่ายิงไม่เข้านะครับก็เลยมีประสบการณ์เรื่องความเหนียวด้วยนะครับสำหรับเหรียญพระมหาช่วยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ